ก็สวัสดีจอมยุทธทุกท่านนะครับเพราะว่าผมbabaplayวันนี้ผมมีข่าวเกี่ยวกับเกมที่แบบเป็นเกมลับเป็นเกมที่อาจจะไม่ค่อยมีใครพูดถึง แล้วก็ไม่น่าจะมีข่าวแน่นอนเพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จที่จีนนะแต่ว่ามันน่าสนใจแล้วผมอยากเอามาแนะนำสำหรับสายที่เป็นเทพเซียนนะเพราะผมเห็น gameplay แล้วก็มันลงใน Steam แล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับเกมจูเซียนมากใช้คำว่าแบบเหมือนจูเซียน 90% เลยแต่ว่าคุณภาพอาจจะไม่ได้จูเซียน New World นะจูเซียน New World เขาโหดมาก ดังนั้นเรามาดูกันครับว่าเป็นเกมอะไร ก็เกมเท่าที่ผมแปลนะมันชื่อว่าซูซานปฐมบท หรือว่าซูซานแบบบทเริ่มต้นอะไรแบบนี้ซูซานเนี่ยเป็นหนังจีนที่ผมไม่เคยดูนะครับ แต่ว่าเคยไปค้นๆแหละว่ามันมีหนังที่ชื่อว่าซูซานอะไรสักอย่างเพื่อนๆลองไปค้นดูอันนี้ผมไกด์ให้แล้วนะไปลองไปค้นดูมันมีแบบก็เหมือนกับจูเซียนนะที่มันมีจูเซียนกระบี่เทพสังหารแหละมันก็มีซูซาน 18 เขาเซียนง้ออะไรของเขาเหมือนกันอันนี้ผมไม่รู้ชื่อเรื่องนะเพื่อนๆลองไปค้นเองเกมนี้มันอยู่ใน category เดียวกันแบบพวกเทพเซียนมาเดี๋ยวเรามาดูแบบเขาเรียกว่า gameplay กันเพราะว่ามันขึ้น Steam แล้วก็เขาบอกว่าอาจจะเปิดใน 2022 ก็ปีนี้แต่ว่าผมดูสภาพแล้วน่าจะยากอาจจะเลื่อนไป 23 เพราะว่า gameplay กับบรรยากาศยังไม่ได้ แล้วก็เป็นเกมที่เท่าที่ดูนะครับเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของจีนคือจีนอ่ะมันมีเขาเรียกบริษัทเกมเยอะนะครับแล้วก็แต่ละเกมก็อาจจะมีทุนมากทุนน้อยแล้วแต่ใครจะมาสนับสนุนหรือว่าโปรเจกต์หรือว่าคอนเซ็ปต์มันเข้าบริษัทใหญ่ไหมเขาก็มาสนับสนุนแต่ว่าโดยรวมๆแล้วคือเขาทำเยอะครับเขาขยันทำเน้นทำเน้นจะไปก๊อปจะไปอะไรแม่งเรื่องของมันอ่ะแต่ว่ามันทำครับเน้นทำเน้นต่อเนื่องแล้วก็ถ้าโดนฟ้องมันก็เลิกไปแล้วมันก็ไปหาทำใหม่มันเป็นอย่างนั้นแต่ที่สำคัญเลยคือมันทำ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 แล้วมันก็เลยแบบมีองค์ความรู้ในการไปต่อแล้วก็เรียกว่าต่อยอดหรือว่าทำเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองได้ในบางจุดอันนี้คือแบบสำคัญมากคือง่ายๆเหมือนเราอาจจะต้องทำแบบ copy ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาแบบต่อยอดหรือว่าแบบเขาเรียกว่า inspiration ในการทำของตัวเองโอเคพูดเยอะแล้วอ่ะเรามาดูชื่อเกมกันก่อนครับอ่ะเดี๋ยวผมลองแปลกับ Google Translate นะเนี่ยซูซานเนี่ยบทแรก
ชูชาญ บทแรก
ซู <laughs> ชู เดี๋ยวนะ Google
ชูชาญบทแรก
ชูชาญบทแรกโอเคก็คือเราอย่าไปล้อเสียง AI Google ครับเราไปดูเสียงจีนดีกว่า
蜀山初章。
จูจานไอเนี้ยเสียงชัดเจนคือแบบต้นฉบับเลยแต่ว่าของ Google เขาก็พูดตาม AI นะ
ชูชาญบทแรก
จูชานบทแรก <laughs> จูชานบทแรกไปเรามาดู gameplay จูจานบทแรกกันก่อนนี่ภาพแม่งโคตรสวยเลยคือ art อะสวยอยู่แล้วครับแต่ว่า gameplay นั้น ผมบอกเลยว่าแบบ ครับคือแบบผมเนี่ยอะไรประมาณนี้เลยคือแบบยังได้ไม่เท่าที่ควรไม่ใช่ว่าผมจะมาตินู่นตินี่นะแต่ว่าเอาประสบการณ์ที่ผมดูหลายๆเกมมาขอแบบวิจารณ์แล้วก็วิเคราะห์หน่อยแล้วครับแล้วก็เป็นการแบบพูดแล้วก็วิเคราะห์ให้มันดีขึ้นนะไม่ใช่แบบไปแซะเขาด่าเขาอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้บอกหาอะไรเขาเลยคือแบบพยายามอยากจะให้มันดีขึ้นแล้วก็แบบตรงไหนที่ดีไม่ดีเราก็บอกความจริงอ่ะไม่ใช่ของกากแล้วบอกว่าของดีของดีอย่างนี้ก็ไม่ใช่ครับอันนี้ก็คือก่อนจะเข้าเกมแบบเยอะมากระบบเยอะมากระบบใช้คำว่าแบบอิสระอันนี้คือบรรยากาศในแบบเกมแล้วนะ gameplay แล้วก็ เอาจริงๆนะเดี๋ยวผมขอตอบก่อน ไอ้บรรยากาศแบบเนี้ยเดี๋ยวผมกอกลับไปให้ดูครับเนี่ย เพื่อนๆอาจจะหัวเราะอาจจะบอกโอ้ยเหี้ยไม่อย่างกาก จะบอกเลยนะครับว่าภาพแบบเนี้ยกราฟิกแบบเนี้ย Moonlight Blade อ่ะเดี๋ยวผมอ้างอิง Moonlight Blade FC อาจจะไม่พอใจแต่ว่าผมจะบอกเลยนะว่า Moonlight Blade ตอนที่เขาสร้างเวอร์ชั่นแรก beta แม่งเหมือนอย่างนี้เลยคือแบบนี้เลยใช้คำว่าประมาณนี้เลยแล้วเขาก็พัฒนาต่อมาต่อมาคือพอมันมีเงินมีคนลงทุนมีคนเล่นมีคนสนับสนุนมันก็จะต้องพัฒนาอัปเดตกราฟิกอัปเดต texture อัปเดตแต่ว่าเริ่มต้นอ่ะแม่งภาพแบบนี้เลยถ้าใครบอกไม่เชื่อโอ้ยมึงแม่ง discredit Moon นั่นน่ะ เอาตีนมาถีบหน้าผมเลยเพราะว่าข้อมูลผมแม่งมีอยู่ในแบบโฟลเดอร์อย่างเต็มแต่ผมไม่ได้ทำคลิป Moon คือผมมีแผนจะทำคลิปว่าจุดกำเนิด Moon ด้วยซ้ำแต่ว่าเก็บข้อมูลมาครบหมดแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำครับขี้เกียจเหนื่อยแต่ว่าบอกเลยว่าผมไปเห็น demo หรือว่าเขาเรียกว่าขั้นตอนการพัฒนาเกมยุคเริ่มต้นของจีนอะ Moon อะภาพแบบนี้เลยเอาผมให้ผมพูดเลยเอาอันนี้เรื่องจริงเอามา real talk กันเลยคือภาพประมาณนี้เลยแต่ว่าณตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนี้แล้วคือมันไปไกลแล้วมันไปแบบเป็นเกมประจำชาติจีนแล้วก็ว่าได้ครับดังนั้นก็ข้ามมันไปสำหรับ Moon เรามาเข้าเกมนี้ดีกว่าชูชันเลยเนี่ยเราอย่าไปพาดพิง Moon เยอะครับ FC เขายิ่งแบบหวงอยู่เขาเดือด นี่ก็คือเป็นบรรยากาศในเกมแต่ที่ผมบอกว่ากราฟิกมันดูลอยๆอ่ะมันดูแบบ มันดูเหมือนเกมเพิ่งสร้างครับผมใช้คำว่าเกมเพิ่งสร้างเลยประมาณว่าแบบ วางให้มันเสร็จวาง object ให้มันเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะไล่สีหรือว่าทำให้บรรยากาศมันดูไปในทิศทางเดียวกันเพราะว่ายังเห็นเป็นแบบ เขาเรียกว่า <laughs> ยังเห็นเป็นแบบ บอกไม่ถูกอ่ะแต่มันเห็นเป็นแบบ object แบบมันขัดกันเยอะมากเนี่ยอย่างหญ้าหรืออะไรประมาณเนี่ยมันแบบดูขัดดูแบบเห็นว่ามันเป็นเกมเลยประมาณนี้แต่ระบบหรืออะไรเนี่ยผมจะบอกว่าเหมือนกับเกมจูเซียนมากนะครับจูเซียน New World ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วเพื่อนๆไปดูคลิปย้อนหลังได้จูเซียนไม่ใช่จูเซียนโมบายนะจูเซียนโมบายนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่เกมนั้นเป็นเกมดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าระบบการเล่นอ่ะมันไม่ถูกจริตผมมันเป็น turn-based แล้วมันก็ยังเป็นแบบเทพเซียนอีกคือไม่ถูกจริตผมแม่งทั้งระบบการเล่นแล้วก็บรรยากาศเลยดังนั้นผมก็เลยไม่ค่อยได้ไปเล่นไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ไปแบบสัมผัสบรรยากาศหรือว่าทำอะไรนู่นนั่นกับเกมนั้นเยอะนะเพราะว่าอย่างที่บอกผมแค่เอาข่าวมา preview เท่านั้นสำหรับเกมจีนที่มันแนวเดียวกันแต่ว่าบางเกมถ้ามันไม่ถูกจริตก็ไม่ได้ไปยุ่งครับประมาณนี้แต่รู้ว่ามันมีข่าวรู้ว่ามันมีข้อมูลอะไรประมาณนี้ก็ทำคลิปไว้แล้วเพื่อนๆไปดูย้อนหลังได้นี่ ก็ผมบอกเลยว่าแม่งคล้ายจูเซียนมากแต่ว่าเกรดอาจจะไม่ได้แต่รูปแบบการเล่นหรืออะไรเนี่ยเหมือนมากเพื่อนๆสามารถที่จะไปติดตามลิงก์เกมนี้ได้นะเดี๋ยวผมทิ้งให้ใต้คลิปนี้เป็นลิงก์แบบ Steam ไปถูกใจไว้ก่อนได้เวลาเกมมันเปิดจะได้แบบว่าเขาเรียกว่าซื้อมาเล่นได้หรือว่าอะไรประมาณนี้เห็นไหมมีการขี่ม้าการเดินก็ยังแปลกๆอยู่ครับเนี่ยยังเดินแบบเนี่ยตัวละครยังแบบหน้านางเอกสวยอย่างเดียวหน้าตัวละคร NPC ที่แบบเหมือน เหมือนรองพื้นผิดอะไรประมาณนี้หน้าคนนี้สวยเหมือนกันนี่น่ารัก หน้าคุณชายเห็นไหมมันเหมือนเป็นเกมเก่าเล่นหมากรุกกับ NPC ได้นะเอ้ยไม่ใช่โกะไม่ใช่หมากรุกก็คล้ายๆกันแล้วก็มีเขาเรียกว่า puzzle ในเกมที่แบบให้เล่นหลากหลายจริงๆเกมใหญ่ๆมันก็มี puzzle เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับนี่ คือการวางอะไรมันเหมือนกับจูเซียน New World มากเลยอันนี้เขายังไม่ใส่เอฟเฟกต์ครับเขาทำมาแบบขำๆเห็นไหม skill เนี่ยเหมือนจูเซียนมากเลยเหมือนแบบ reference กันมาเลยนี่เห็นไหมเขาก็พูดไปเรื่อยครับตรงนี้ครับเป็นแบบการบิน ก็จุใจอยู่แล้วเกมจีนเกมไหนบินไม่ได้นี่ก็เสียชื่อไม่เรียกเกมจีนนะเพราะเกมจีนส่วนใหญ่แม่งแบบ 99% จะบินได้ครับไม่ว่าจะบินกับกระบี่จะบินกับขาตัวเองจะบินกับขาเพื่อนบินอะไรก็ได้แม่งบินได้หมดอ่ะเกมจีนประมาณนั้นหลังๆเกมเกาหลีก็พยายามทำบินนะตัวเองกลายเป็นนกเป็นแร้งเป็นอินทรีกระโดดขึ้นฟ้าแล้วบินกลายเป็นนกก็ทำได้ครับมันอยู่ที่ธีมอะไรประมาณนี้ ก็คือภาพก็ได้อยู่นะ ก็คือแต่ว่ามัน ผมถือว่ามันยังไม่เหมาะกับยุคนี้คือมันเป็นยุคเมื่อถ้า 5-6 ปีที่แล้วได้แต่ยุคนี้ น่าจะยากน่าจะอยู่แบบกลางๆอะไรประมาณนี้อ่ะ ก็เอามาให้ดูกันครับอ่ะเดี๋ยวผมขอกดไปดูรูปภาพหน่อยเราดูวิดีโอกันไปแล้วเนี่ยก็ภาพมันก็สวยอยู่แล้วรูปภาพเขาก็จะแบบวางเซตวางอะไรสวยแล้วนี่เห็นไหม interface นู่นนี่นั่นก็เหมือนจูเซียนแล้วแต่ว่าดูแบบสบายตานะดูแบบว่าไปในทิศทางเดียวกันเห็นไหมเขาเหมือนเขาเอา interface มาวางทับๆว่า เป็นเหมือนเกม concept อันนี้ผมรู้สึกเหมือนเป็น concept ก่อนว่าเกมจะประมาณนี้แต่ว่าถ้าออกมาชนหรือเปิดพร้อมกับจูเซียน New World นะผมว่าไม่น่าจะ work อาจจะตายได้เพราะว่าไอเกมนู้นมันใหญ่กว่ามันเป็นเกมที่แบบโอ้โหแบบกราฟิกสุดแล้วก็ทำมาระดับหนึ่งแล้วดังนั้นไอเกมนี้สู้ยากครับแต่ว่าอย่างน้อยเขาก็ทำอ่ะเขาก็แบบทำให้ได้เรียนรู้ได้สร้างได้รู้ว่าทำยังไงทำนู่นทำนี่ยังไงถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอะไรประมาณนี้สำหรับการพัฒนาเกมของฝั่งจีนนะอ่ะก็หลังจากจบข้อมูลของซูซานไปนะครับเดี๋ยวผมเอาข้อมูลบางอย่างมาให้เพื่อนๆดูกันอีกนิดนึงก็หลังจากที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกมที่ชื่อว่า Destiny Love Love Destiny หรือว่า ตำนานมังกรหยกอะไรนั้นไปนะผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าเกมแม่งเปิดมาเมื่อ 3 ปีที่แล้วแค่แบบเปลี่ยนชื่อภาษาไทยเพราะมันมีเกมที่ชื่อว่า Love Destiny เกมหนึ่งครับผมไปเห็นผ่านๆมาใน YouTube เลยแต่มันมีชื่ออื่นครับว่าเป็นรักพิชิตอะไรนู่นนี่นั่นที่ชื่อบอกว่าดีนะดีแบบภาคเก่านี้แม่งตั้งชื่อตรงกับธีมเกมเลยแต่ว่าภาคใหม่ตำนานมังกรหยกนี่คือแบบ ตั้งไปเรื่อยตั้งแบบเหมือนนั่งเทียนตั้งแบบจินตนาการเองแล้วตั้งเองไม่มีการอ้างอิงเลยทั้งนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตช่อง Neo GG นี้หน่อยนะครับแบบเอาคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเกมเนี้ยมันมีตั้งแต่ 2019 แล้วแค่เขาเรียกว่าเปลี่ยนชื่อแล้วก็แบบอัปเกรดเกมขึ้นมาใหม่แต่รูปแบบการเล่นอ่ะผมว่าแม่งเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดูครับนี่เดี๋ยวเร่งเสียงนิดอ่ะเสียงเต็มแล้วนี่เดี๋ยวผมกอนะครับนี่คือเวอร์ชันแรกอ่ะมี2สำนักครับก็คือมีนักกระบี่แล้วก็นักเวทชื่อเหมือนเดิมเลยคือนักกระบี่อ่ะเดี๋ยวกดไปให้ดูใหม่อ่ะนี่นักกระบี่เดี๋ยวเริ่มเกมมาหน่อยเนี่ย ก็เห็นไหมครับเนี่ยนักกระบี่คือกราฟิกอ่ะมันเหมือนจะอัปเดตขึ้นมานะมันอัปเกรดขึ้นมาแต่ว่ารูปแบบเกมอ่ะเหมือนกันครับแบบ ใกล้เคียงกันเลยแล้วเป็นเกมเมื่อ 2019 what the fuck เป็นเกมเหมือนแบบรีไซเคิลมาเรื่อยๆครับอันนี้ผมเลยรู้สึกว่ามันแบบ บอกไม่ถูกเอาเป็นว่าเพื่อนๆที่จะเล่นเกมอะไรก็พยายามแบบคิดวิเคราะห์แยกแยะกันหน่อยแล้วกันนะว่ามันมีเกมเกรดไหนระดับไหนเล่นอะไรยังไงอะไรประมาณนี้ ถามว่ากราฟิกณยุคนั้นดีไหมถ้าแบบเนี้ยถือว่ากราฟิกก็โอเคนะมันเหมือนเกมยุคประมาณ 5-6 ปีที่แล้วที่คล้ายๆกันแต่ว่ารูปแบบอ่ะมันจะเหมือนกันครับมันจะเหมือนเกมที่ชื่อว่ากระบี่มังกรหยกนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ที่มันจะมีแบบคล้ายๆกันอะกราฟิกใกล้ๆเคียงกันนะครับมันพอๆกันอยู่ในเกณฑ์เดียวกันก็เล่นได้ครับถือว่าแบบถ้าเล่นขำๆโดยที่แบบไม่ซีเรียสไม่แบบจริงจังอะไรเนี่ยก็เล่นได้ครับผมว่าก็แบบกดสนุกสนุกอ่ะเห็นไหมคือผมเพิ่งรู้ที่ผมเอามาเพื่อนๆดูนี่คือผมเพิ่งรู้ว่าแม่งเกมมันเหมือนแบบผมรู้สึกว่าเหมือนเขาแบบพยายามแบบเอาเกมเก่ามาอัปเกรดกราฟิกใหม่แล้วก็มาเปิดต่อเกมเก่ามาอัปเกรดกราฟิกใหม่ก็เปิดต่อวนเวียนนี่ครับแล้วมันก็เลยเป็นดาดแบบนี้พอมันเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่นะใช้คำว่าส่วนใหญ่คนก็ด่าเกมจีนครับว่ามันมีแต่เกมขยะเกมแบบสันดานเนี่ยมีภาคไทยตั้งนานแล้วนะนี่เพื่อนๆเพิ่งดูนะคือถือว่าจริงจังมากแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าแม่งมันมีเกมแบบนี้มาตั้งนานแล้วคือไม่ใช่คือผมรู้แล้วว่ามันมีเกมที่ประมาณนี้มาเยอะแล้วแต่ว่าผมไม่นึกว่ามันจะมีเกมที่ชื่อว่า Love Destiny เนี่ยเหมือนกับเกมที่เพิ่งเปิดว่า Love Destiny เหมือนกันคือมึงแบบโอ้โหคือชื่อก็เหมือนกันกราฟิกก็เหมือนกันอะไรประมาณนี้ ก็อยากจะบอกอ่ะผมเปิดให้แค่นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเปิดจะไปก็เหมือนเดิมครับแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วก็เดี๋ยว FC เขาจะแบบมาแบบเผาบ้านผมเพราะว่าแบบไปกล่าวหาเกมเขาเกมที่เขารักอะไรประมาณนี้เกมที่เขาแบบศรัทธาดังนั้นก็ประมาณนี้ครับแต่เพื่อนๆอยากจะรู้ไหมครับว่าเกมที่ชื่อว่า Love Destiny เนี่ยเขามี reference แบบที่ผมบอกว่าอดีมเจียงหูหรือว่าแบบชอลิ้วเฮียงอะไรนั่นน่ะแบบจุดเริ่มต้นของคาร์ดอ่ะที่เขาไป reference แบบร่างเงาอ่ะมันมาจากไหนเดี๋ยวผมเปิดชอลิ้วเฮียงก็ดูเดี๋ยวผมเปิดอดีมเจียงหูดูว่าผมบอกว่าความเหมือนอ่ะมันแบบทำไมผมถึงบอกว่าความเหมือนมันแบบ 99% เพราะอะไรเดี๋ยวเพื่อนไปดูกันมาเดี๋ยวผมเปิดชอลิ้วเฮียงให้นานๆทีเรามาดูคลิปนี้ก็ได้ครับเป็นคลิป reference ที่ผมบอกว่าเกมLove Destiny อะไรนั่นน่ะเขาได้แรงบันดาลไม่ใช่เกมอดีมเจียงหูเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจาก Love Destiny ยังไงเรามาดูแบบฉากสร้างตัวละครนะที่ผมบอกว่าเหมือนอันนี้ผมขอปิดเสียงนะครับให้ดูแบบฉากสร้างตัวละครเท่านั้นนะเดี๋ยวกอแป๊บนึงครับเนี่ยมันจะต้องมีสักนิดนึงเดี๋ยวดูนี่ดูใหม่ดูใหม่เนี่ยตอนเข้ามานี่จังหวะนี้เลยเดี๋ยวดูใหม่นะครับ เดี๋ยวตอนโหลดมาปุ๊บมันจะแบบ ได้แรงบันดาลใจมามากครับนี่ปรับเงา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  แล้วก็เข้ามาคลาสนึงก็เลือกชายหญิงได้ในนี้เลยนะอันนี้คือแบบ นี่คือเขาเรียกว่าเกมก๊อปครับอดีมเจียงหูนี่คือเกมก๊อปก็คือเกมที่แบบไปเที่ยวไปก๊อปLove Destiny อะไรประมาณนั้นมาเลยก็คือก๊อปมาแต่ว่าแค่อดีมเจียงหูเนี่ยเปลี่ยนแบบชุดนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปใส่แบบหญิงและชายในคลาสนี้ก็คือสำนักหัวซานนะครับเขาเขียนว่าหัวซานเลยประมาณนั้นเลยครับก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากLove Destiny เลยก็คือ Love Destiny นี่มัน original เลยครับประมาณนี้ สำนักนี้ก็อย่างที่บอกครับเป็นเขาเรียกว่าสำนักพระเอกอยู่ก็คือเล่งหูชงเขาอยู่ก็คือใช้คำว่าหัวซานเลยครับตรงตามหนังจีนเลยไม่ใช่แบบหัวซึงหัวเซ็งอะไรที่แบบเลี่ยงคำนะไม่หัวซานตรงๆเลยอะไรประมาณแต่ว่าผมขอตินิดหน่อยสำหรับพี่ชอนะพี่ชอถึงจะเป็นเกมที่ระบบดีต่อสู้อะไรดีแต่เขาเรียกว่า ธีมอ่ะมันก็ยังไม่สุดเท่า Moonlight Blade นะครับ Moonlight Blade เขาจะวางแบบเครื่องแต่งกายหรือว่า skill กระบี่หรือว่าชุดการแต่งกายได้ดีกว่า พี่ชออ่ะยังดูเป็นเกมเขาเรียกว่าเป็นเกมกลางๆอยู่ก็คือยังมีความเป็นเกมอยู่แต่ว่าถ้าสมจริงเน้นแบบสมจริงมากๆหรือว่าแบบ real ๆหรือว่าแบบตรงตามคอนเซปต์นิยายแบบดั้งเดิมสุดๆต้องเป็น Moonlight Blade ครับอันนี้ทีมงานไม่ได้มาจ้างให้ผมพูดว่า Moonlight Blade ดีอย่างนู้นอย่างนั้นนู่นนี่นั่นอะไรนะเพราะว่า ผมรวบรวมข้อมูลแล้วก็แบบเขาเรียกประสบการณ์ในการเล่นเกมแนวนี้มาแล้วมาบอกว่าประมาณนั้นเลยคือผมยังหาเกมที่แบบดั้งเดิมเท่า Moon ยังไม่ได้แต่มันจะมีเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Justice Mobile แต่เกมนั้นก็ ผมคิดว่าไม่ดั้งเดิมเท่า Moon ครับคือยังเป็นน้องๆ Moon อยู่ในบรรยากาศโดยรวมหรือธีมอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้ารูปแบบการเล่นอะไรเนี่ยอาจจะพอสนุกได้หรือว่าไปลองไปสัมผัสบรรยากาศได้แน่นอนครับอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือเอาตัวอย่างคร่าวๆเอาเกมที่แบบขี้ก็เอ้ยไม่ใช่เกมที่แบบได้ <laughs> ไอเกมที่แบบเอาแรงบันดาลใจมาจากเพื่อนมาให้ดูอะไรประมาณนี้ว่ามันมีคอนเซปต์ยังไงอันนี้ผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆเกมนะ ไอ้นู้นนะเกมนู้นเป็นจุดเริ่มต้นของให้เกมนี้ก็คืออดีต คนฟังมาอาจจะสับสนตกลงเกมไหน original เอาผมบอกให้แบบไกลนิดนึงอันนี้ original ครับก็คือเป็นเกมที่แบบเป็นจุดกำเนิดให้หลายๆเกมเขาเอาไปแบบเขาเรียกว่าไปได้แรงบันดาลใจในการทำเป็นเกมน้องๆอะไรแบบนี้อันนี้คือ original ถ้าเพื่อนๆเห็นแบบเปิดมาแล้วมีเงาปบๆข้างหลัง 4-5 ตัวก็ให้รู้ว่ามาจากอดีมเจียงหูอะไรประมาณนี้หรือว่าเนี่ยอดีมเจียงหูสำนักขุยก็มาดูคลิปย้อนหลังได้นะครับช่องbabaplayอะไรนี่ก็ดีอยู่มาเปิดดูได้ก็ไปเรื่อยครับก็คือดูแก้เบื่อเอาไว้แดกข้าวเปิดคลิปไปแล้วแดกข้าวไปเผื่ออร่อยอะไรแบบนี้ส่วนสาระไม่ต้องไปตามครับไม่ต้องไปสนใจครับไม่มีสาระหรือว่าแบบน้อยมากถ้าอยากได้สาระต่างๆนะอันนี้ผมบอกไว้เลยให้แนะนำไปอยู่ในกลุ่มแต่มันจะมีบางช่องที่เขาทำแบบเขาเรียกว่าเป็นวิธีเล่นคร่าวๆเบื้องต้นก็ดีครับก็ไปดูได้แต่ถ้าสาระละเอียดหรือว่าแบบลึกๆ deep หรือเทคนิคการเล่นอะไรต่างๆส่วนใหญ่เกมใหม่ๆหรือว่าเกมที่กำลังเปิดอย่างเช่น Moonlight Blade หรือเกมนี้หรือจะเป็นเกมจีนใหม่ๆนะผมแนะนำให้ไปอยู่ในกลุ่มของเกมนั้นนะครับมันจะมีแบบ FC ของเกมนั้นเขาทำไว้หรือว่าเขาเรียกว่าไปเล่นมาแล้วก็ไปเขียนโพสต์หรือว่าเขียนบันทึกเรื่องราวอะไรให้เพื่อนๆที่มาเล่นตามหลังได้แบบเล่นได้สะดวกแน่นอนแล้วก็เข้าใจเกมได้มากขึ้นเพราะว่าผมก็เสียดายเหมือนกันนะว่าบางเกมเป็นเกมที่ดีมากในธีมกำลังภายในนะแต่ว่าไม่มีภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษอย่างเช่นอดีมเจียงหูเนี่ย เปิดเวียดนามนะเปิดมาปีกว่าๆแล้วมีภาษาเวียดนามแต่ไม่มีภาษาอังกฤษนี่ผมก็แบบเซ็งมากเพราะว่าจริงๆผมนึกว่าจะได้เล่นอดีมเจียงหูถึงแม้จะไม่มีภาษาไทยขอให้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้แต่แม่งเวียดนามไปเปิดแม่งไม่มีภาษาอังกฤษแล้วคือแบบไม่กะให้ชาติอื่นมาเล่นเลยแต่ว่าล่าสุดผมเห็นแบบวิดีโอแย้มๆมาจาก Moonlight Blade Mobile นะของ Garena เห็นมีภาษาอังกฤษแบบแซมๆมานะเพื่อนๆไปดูวิดีโอดีๆในเพจของ Garena นะ Garena Moonlight Blade ที่แบบเพจที่เขาโพสต์ไปเรื่อยๆบางคลิปอ่ะมันจะสังเกตว่ามีภาษาอังกฤษแบบแซมๆมาในคลิปนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นแบบเขาตัดต่อหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบ interface ในเกมเลยแต่ถ้าเป็น interface ในเกมมันการันตีได้ว่ามีภาษาอังกฤษอันนี้คือแบบไม่ได้เป็นข่าววงในข่าวลับอะไรนะครับมันเป็นแบบเขาเรียกว่าไปดูได้เลยเขาเปิด public เพื่อนๆก็เข้าไปใน Facebook ไปไล่ดูแล้วก็ได้เลยว่าอาจจะมีภาษาอังกฤษ 80-90% แล้วก็มีภาษาไทยแน่นอนไม่ใช่ว่ามีภาษาอังกฤษแต่ไม่มีภาษาไทย อันนี้ก็คือไปด่าเพจ Moonlight Blade Garena ได้เลยครับถ้ามีแต่ภาษาอังกฤษไม่มีภาษาแต่ว่าแค่มีภาษาอังกฤษผมก็ดีใจแล้วก็คือเล่นรู้เรื่องหรือว่าแบบเสพเนื้อเรื่องหรือว่าเข้าใจระบบได้แบบเต็มที่แล้วครับอะไรประมาณนี้แล้วก็ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีสาระอะไรนะเอาแบบมาเม้าท์มอยกันจริงๆอ่ะก็คืออยากเอาข่าวเกมไอซูซานอะไรนั่นอ่ะมาให้เพื่อนรู้เท่านั้นส่วนไอที่เหลือเนี่ยก็คือเหมือนกับพูดเก็บตกอะไรนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับหลายๆคอมเมนต์ผมก็เห็นในเพจในกลุ่มอะไรนะที่บอกว่าแบบเกมแม่งเดี๋ยว Garena เนี่ยไอ้ค่ายนี้แม่งเปิดเดี๋ยวก็ปิดเปิดก็ปิด ในมุมมองผมนะฮะอันนี้ผมไม่ได้อยากจะไปเขาเรียกว่าสร้างศัตรูหรือว่าแซวอะไรคุณนะแต่ว่าอยากจะบอกว่า Garena ไม่ใช่คนสร้างเกมนะครับ Garena ไม่ได้ใช่คนสร้าง Moon นะครับคนสร้าง Moon คือ Tencent ครับแล้วก็สตูดิโอที่สร้างคือออโรราดังนั้น Garena เหมือนเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับก็คือเอามาแปลเอามาแบบจัดการดูแลแล้วก็ให้บริการในภูมิภาคนั้นๆดังนั้นแพ็กเกจต่างๆหรือว่าจะปิดจะเปิดเนี่ยมันอยู่ที่ผู้เล่นด้วยส่วนใหญ่ถ้าผู้เล่ <laughs> นไม่รักเกมหรือว่าแบบ เขาเรียกว่าไม่เติมเลยเนี่ยแบบปล่อยเกมเอากูจะเป็นสายฟรีเอามีเล่นอยู่ล้านคนอ่ะไม่รู้ตอนนี้ลงทะเบียนถึงล้านนึงนะอันนี้ผมไม่ได้ไปดูหน้าเว็บเอาลงทะเบียนล้านคนเล่นอยู่ล้านคนเอาผมให้เล่นอยู่หมื่นคนแล้วกันเล่น Moonlight Blade Mobile หมื่นคนแม่งกูไม่เติมเลยเติม30 บาทกันแพ็คเริ่มต้นกันหมดทุกคนเลยคุณคิดว่า Garena เขาจะ happy ไหมครับคือแบบคนเอามาเปิดเนี่ยเขาจะ happy นะคือถ้ามันไม่มีกำไรนะไอคนที่แบบเอามาให้บริการหรือว่าพ่อค้าคนกลางอะไรเงี้ยเขาก็ไม่น่าจะถือลิขสิทธิ์ตัวเกมไว้เรื่อยๆนะเพราะว่าการถือไว้มันก็ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ดังนั้นมันก็อยู่ที่แบบหลายๆฝ่ายด้วยทั้งแบบพ่อค้าคนกลางว่าบริหารจัดการดีไหมดูแลดีไหมผู้เล่นก็ต้องสนับสนุนแบบรักเกมด้วยไม่ใช่ว่าผู้เล่นก็แบบกูก็ไม่สนใจว่ากูฟรีอะไรดังนั้นเกมจะอยู่ได้แบบนานไม่นานมันก็อย่างที่บอกครับมัน balance กันระหว่างผู้ให้บริการแล้วก็ผู้เล่นถ้าผู้เล่นแบบบอยคอตไม่เล่นเลยก็คือ คนน้อยเล่นอยู่3คนในเซิร์ฟเนี่ยเป็นผมเป็น Garena ผมก็ปิดครับเพราะว่าผมจะเปิดไปหาพระแสงอะไรคือแบบจ่ายค่าลิขสิทธิ์เดือนละ10 ล้านอย่างเงี้ยเปิดให้มึง3คนเล่นถ้า3คนนั้นไม่ใช่แบบลูกเจ้าของบ่อน้ำมันหรือว่าสุลต่านเติมทีเดือนละ100 ล้านเนี้ยผมก็คงไม่เปิดเซิร์ฟให้เล่นฟรีๆหรอแบบเปิดเป็นการกุศลอะไรประมาณนี้ก็คงไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นธุรกิจอ่ะมันก็ต้องเข้าใจนู่นนี่นั่นก็เห็นมีด่า Garena ด่านั้นคือ ผมไม่ได้อยากจะปกป้อง Garena นะเพราะว่าอย่างที่บอกผมไม่ได้มีส่วนได้เสียไม่ได้ถือหุ้นอะไรใน Garena แล้วก็คลิปนี้เขาไม่ได้จ้างให้ผมทำไม่ได้เป็นคลิปโปรโมท Garena ไม่ได้คลิปเป็นโปรโมท Moonlight Blade เป็นคลิปที่ผมอยากทำเองแต่ผมอยากให้เพื่อนๆมองในมุมแบบกลางๆแล้วกันแล้วก็มีเหตุผลหน่อยในบางเรื่องในการแบบวิเคราะห์หรือว่าในการแบบตัดสินใจอะไรนู่นนี่นั่นครับจะได้แบบดีทั้งสองฝ่ายแล้วก็ประมาณนี้แล้วก็เอาไปใช้ได้ทุกเกมนะไม่ใช่ว่าเกมแค่มูหรือว่าเกมอื่นๆหรือว่าค่ายอื่นก็เหมือนกันนะไม่ได้พาดพิงเฉพาะ Garena นะครับค่ายอื่นๆค่ายนู้นนี่หลักการก็น่าจะคล้ายๆกันก็คือมันมีผู้ให้บริการมันก็ต้องมีแบบผู้เล่นที่สนับสนุนให้มัน balance กันจะได้แบบอยู่กันนานๆจะอยู่เร็วอยู่ช้ามันอยู่ที่คุณด้วยไม่ใช่แค่ค่ายอย่างเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้อ่ะประเด็นสุดท้ายก็เรื่องสายฟรีสายเติมนะครับเกมมันก็ เล่นได้ทั้ง2แบบนะใครจะเติมก็เติมได้เพราะว่าคนที่เติมก็น่าจะเป็นคนที่ชอบเกมชอบบรรยากาศแบบเขาเรียกว่าซื้อความสุขอะไรแบบนี้ส่วนคนที่ไม่เติมเลยก็สามารถเล่นได้ครับเกมมันไม่ได้แบบว่าต้องแบบซื้อ30 บาทแล้วเข้าในเกมอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่ครับมันเข้าไปได้ฟรีแต่ว่าถ้าไม่เติมเลยก็อาจจะแบบว่าตามพลังคนอื่นไม่ทันอะไรนู่นนี่ก็ว่าไปครับเพราะว่าไอ้ประเด็นละเอียดอ่อนตรงนี้ผมไม่ค่อยอยากไปยุ่งเท่าไหร่เพราะว่ามันก็ประมาณนั้นแหละมันเป็นธุรกิจนะครับผมก็เลยอยากจะให้มองแบบครึ่งๆก็คือเสพความสุขด้วยแล้วเข้าไปเล่นแล้วสนุกไหมถ้าไม่สนุกก็ไม่ต้องเล่นตั้งแต่แรกนะก็คือลบเกมทิ้งก็คือเข้าไป15นาทีลบทิ้งเลยถ้าไม่ได้ชอบบรรยากาศหรือว่าไม่ถูกจริตนู่นนี่นั่นก็ว่าไปก็ไม่ต้องไปทนอยู่ครับก็ออกไปเลยอะไรประมาณลบเกมทิ้งเลยนี่ผมไม่ได้กวนตีนนะก็คือคุณไม่ชอบบรรยากาศนี้คุณเล่นไปแล้วก็อึดอัดอะไรนู่นนี่นั่นก็ลบทิ้งครับง่ายสุดก็คือไปหาเกมที่ตรงบรรยากาศตรงธีมตรงความรู้สึกเล่นแล้วสบายใจเล่นแล้วเขาเรียกว่าอยู่ในบรรยากาศเดียวกันเองพบเพื่อนที่ชอบอะไรเหมือนกันจะดีกว่าประมาณนะครับเพราะว่ามันมีเกมหลากหลายให้เล่นก็อย่างที่บอกสายฟรีสายเติมเล่นได้แน่นอนอันนี้รับการ confirm ส่วนสายฟรีจะสู้สายเติมไหมนั้นก็พูดมาเป็น10คลิปแล้วก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกสู้กับใครอะไรประมาณนี้ตามสภาพที่มันจะเป็นอะความเป็นจริงอะไรนี่ไม่ใช่แบบจินตนาการเพ้อฝันว่าแบบจะเป็นคิริโตะแล้วกูจะโนหนึ่งแบบไม่เติมสักบาทมีอะไร slash อะไรแม่งก็คือบางทีมันก็เป็นการ์ตูนนะก็ <laughs> เรื่องจริงมันก็ไม่ใช่ก็คือคุณไม่เติมเลยแต่มันไปเจอคนที่เติมเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยเขาก็ตีแรงอะไรแบบนี้ผมก็บอกไปแล้วคือผมจะไม่บอกหรอกว่าสายฟรีมันอยู่ได้นะครับขอขยันนู่นนี่นั่นคือประมาณว่าแบบถ้าขยันมากนะผมบอกเลยว่าแม่งตั้งใจทำงานครับไปเรียนหนังสือไปเรียนเขียนโปรแกรมไปเรียนภาษาไปแม่งไปเอาความขยันไปอยู่ตรงนั้นสักพักคุณจะมีเงินแล้วคุณจะไปเติมหรืออะไรแล้วแต่เลยจะไปใช้ชีวิตอะไรก็ว่าไปประมาณนี้จะดีกว่านะก็ตามนั้นครับหาจุดที่ตัวเองมีความสุขแล้วก็อยู่แล้วสบายใจให้เจอแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันคนที่มีมากกว่าก็ช่วยเหลือคนที่น้อยกว่าหรือว่าดูแลซึ่งกันและกันแต่อาจจะมีเขาเรียกว่าอารมณ์เกมหรือว่าสงครามการแบบกระทบกระทั่งกันมามันเป็น feeling ของการแข่งขันต่อสู้ก็ต้องเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่าจะแบบเป็นคนดีกันทั้งเซิร์ฟไอ้แบบนี้มันก็จะเป็นแบบอะไร Moonlight Blade สีขาวเลยก็ไม่ใช่เขาก็ไม่ควรจะทำเพราะว่า เกมมันเป็นการต่อสู้แข่งขันมันก็แบบถ้าต่อสู้กันณเวลานี้ก็แบบให้มันจบณเวลานี้พอหลังจากแมตช์ก็เป็นเพื่อนกันได้หรือว่าอะไรไม่ใช่ว่าเกลียดกันตั้งแต่เกมเปิดจนเป็นเกมปิดเซิร์ฟอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่ครับก็แบบเขาเรียกว่าแพ้ชนะกันให้เป็นอะไรแบบนี้จะได้แบบแชร์ความสุขให้มันกระจายได้ทั่วถึงทั้งเซิร์ฟนะไม่ใช่ว่ามีใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจะแบบสนุกเฮฮาอยู่กลุ่มเดียวคนอื่นๆจะแบบรำคาญหรือว่าเดือดร้อนก็ไม่ใช่ครับอะไรประมาณนี้ก็ดูแลซึ่งกันและกันโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้มาแบบ คลิปไม่อัพ7วันนะครับก็คือต้องมาอัพมั่งไม่งั้นมันจะมีคนมาถามผมว่าตกลงมึงทำอีกไหม channel มึงทำไหม YouTube นี่คือแบบมึงทำไหมเนี่ยอะไรประมาณนี้โอเคแล้วเจอกันครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกันเอา Moonlight Blade CBT หรือว่า Open Beta ครับแล้วเจอกันครับไปแล้ว